Bass in your face.
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆของการเลี้ยงอ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อขายปรึกษาข้อมูลนะครับ มันจะสะดวกเพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ว่าเราปรึกษากันง่ายพิมพ์ง่ายอะไรง่ายนะครับ สามารถส่งรูปส่งวิดีโอ ได้นะครับ ใน YouTube ผมอาจจะตอบช้านะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการคลายร้อนให้อ้นกันนะครับ เพื่อกันปัญหาที่ว่าอ้นเนี่ยจะน็อกตายนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าฤดูที่อันตรายสำหรับอ้นนะครับ มันจะเสี่ยงต่อการตายนะครับ เพราะอ้นเนี่ยมันเขาทนร้อนมากไม่ได้นะครับ เขาจะเป็นโรคลมแดดหรือว่าฮีสโตรกนะครับ ก็ มันมีมือใหม่หลายๆคนนะครับ อาจจะไม่รู้ด้วยหรืออาจจะไม่ใส่ใจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ จึงทำให้แบบพลาดนะครับ แล้วก็อ้นน็อกตายนะครับ เนื่องจากอากาศร้อน ก็วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ก็จะมีที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัว เอาสเปรย์แบบเนี้ยฉีดนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงเยอะๆนะครับ ฉีดแบบเนี้ยแป๊บเดียวมันก็ทั่วแล้วครับ เนี่ยครับ แล้วก็ จับอาบน้ำนะครับ3จับอาบน้ำแล้วก็4อาจจะเสริมน้ำให้ในช่วงเที่ยงหรือบ่าย 2นะครับสัก 4-5 ช้อนโต๊ะก็พอแล้วครับ ไม่กินไม่หมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้ตัวอย่างแล้วประมาณนาที2นาทีนะครับ ไปกันเลยครับ ต้องทำอะไร เห็นอ้นนะ ดิ้นดิ้นกลวยหมา
สีสวยอะ ให้ตาม โอ้โหยังเจ้มอะ หน้ายังเด่น
เช็ดให้หมดครับ ใต้ท้อง โอเค จมูกด้วย ฟันเฟินขัดให้หมด เดี๋ยวนะครับ
งาม
เดี๋ยวนะครับยังไง ครับ พอ ก็นี่นะครับ ก็ฉีดรอบๆนะครับ แล้วก็ฉีดที่ตัวอ้นนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ <laughs> นี่อ้วนบักเลย แล้วก็ฉีดรอบๆนะครับ ให้มันได้ไอเย็นซะหน่อยครับ ชุดนี้มีคนปิดไปแล้วนะครับ ลูกผ้าเผือก ก็ต่อไปนะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับจับนี่นะครับ จุ่มครับ นี่ครับวิธีคลายร้อนง่ายๆไวๆ เรียบร้อยหนึ่งตัว เรียบร้อยครับ2ตัว นี่ตัวครับ ไปพอแล้ว บินบินนี่ครับชุ่มครับเรียบร้อย ดูโน่นโน่น โน่น เรียบร้อยครับวิธีง่ายๆเร็วๆครับ
Face in your face.
What the hell is going on down there?